3 ปีแล้วคุณจะเห็นว่าชีวิตฝนค่อนข้างจะ <laughs> ทุลักทุเลนะคะ ชีวิตจะสวยมากๆก็คือตอนที่เปิดร้านจิวเวลรี่ แล้วแต่ฝนก็ไม่ได้มายุ่งเกี่ยวอะไรในแพลตฟอร์มออนไลน์นี้เลยนะ ทุกคนก็จะไม่รู้จักฝน แต่คนในตลาดหรือธุรกิจในวงการที่เป็นเพื่อน เขาจะรู้ว่าโอเคฝนทำอาชีพอะไร ฝนเพิ่งจะมาเป็นที่รู้จัก ในโลกออนไลน์ที่ทุกคนเข้ามา ใครก็ไม่รู้เข้ามาเยอะแยะมากมายเนี่ย เกิดจากการดังเป็นข่าวของ การขายชุดชั้นในใช้แล้วเท่านั้นเอง หลังจากนั้นมันก็นะ <laughs> กลายเป็นที่รู้จักแบบงงๆนะคะ ก็พยายาม และยิ่งยุคสมัยนี้นะการกลับมาเปิดร้านฝนมองว่ามันไม่ใช่ไอเดียที่ดีแล้ว ซึ่งฝนเคยพอปิดไปสักพักเนี่ย พอรู้สึกว่าโควิดมันเริ่มดีขึ้น กลับมาเปิดร้านเหมือนกัน แต่ปรากฏว่ามันเจ๊ง ราบคาบเลยที่แดนเนรมิต ก็เลยรู้สึกว่า ถอดใจ นะคะ ก็อยู่เรื่อยๆ หางานออนไลน์ทำ ส่วนงานออนไลน์เนี่ยจะทำยังไงให้ปังเนี่ย เพราะเดิมทีเนี่ย เราดังด้านกางเกงในถูกต้องไหม คนที่เข้ามาส่วนใหญ่เนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นผู้ชาย นะคะ บางคนก็เป็นลูกค้า ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้เป็น บางคนก็ติดตาม เพราะว่าวิธีการคิดแนวคิด วิธีการดิ้นรนนะคะ สุมาอี้สวัสดีค่ะ วิธีการดิ้นรน ก็ติดตามกันไปหลายรูปแบบ บางคนก็มาจากจิวเวลรี่ บางคนก็มาจากไส้กรอก บางคนก็เป็นต่างชาติที่ติดตามตอนฝนไปอยู่ที่อเมริกาอะไรเงี้ย หรือมันมาหลายรูปแบบ ไม่ใช่ว่าทุกคนที่มาติดตามฝนเนี่ยมาจากกางเกงในล้วนๆไม่ใช่นะ เพราะฉะนั้นการค้าขายในออนไลน์เนี่ย ฝนยอมรับว่าฝนสอบตกเรื่องนี้ไม่เหมือนกัน แม้กระทั่งใน TikTok คนส่งสติกเกอร์มา ฝนก็ยังไม่รู้วิธีเบิกเงินยังไง เพราะว่ากลัวว่าใส่เลขบัญชีไปมิจฉาชีพมันจะดูทั้งที่ตัวเองอาจจะมีแค่69 บาทในบัญชี ก็กลัว เข้าใจว่าสมัยนี้มันมีทุกรูปแบบ ก็รู้สึกว่า อ่ะ เรามีช่อง เรามีแฟนคลับ แล้วก็มาไลฟ์ซะหน่อยให้เขาไม่ลืมเรา แล้วก็มาพูดในสิ่งที่มันเป็นสาระวิธีคิดให้เขาได้รู้จักเราเยอะขึ้น หลังจากนั้นเนี่ยพอรู้จักเยอะขึ้นปุ๊บเนี่ยอยากจะขายอะไรเราก็แค่บอกเฮ้ยวันนี้ฝนมีเสื้อยืดนะ ตัวละเท่านี้เท่านี้นะ ถ้าใครสนใจทักมานะ เดี๋ยวฝนเข้าไปหา เข้าไปตอบหาคุณในข้อความเอง ลักษณะการฝนเคยไลฟ์ในรูปแบบของแพลตฟอร์มนี้แหละ พยายามถือเสื้อยืด พยายามถือของ สินค้าที่จะมาขาย ปรากฏว่าสวัสดีค่ะทับน้ำ สวัสดีค่ะพี่โก้พี่โก้ไหนยังไม่รู้เลยเป็นทับน้ำเหรอ ยินดีที่ได้ <laughs> อุ้ยขอบคุณมาก มีแถวบ้านด้วยเหรอเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ แถวบ้านเบรกไว้ก่อนนะ มีเรื่องเมาส์มอยเหมือนกันกับแถวบ้าน ก็นั่นแหละ มันก็ ต้องมาทำงานในด้านออนไลน์ก็คือต้องบอกว่าเราขายอะไร แล้วคนที่เขาสนใจอยากจะอุดหนุนเนี่ยเขาก็จะทักหาเราเองแล้วก็จะบอกฉันมีเสื้อยืดนะอะไรอย่างเงี้ยฝนเคยถือในไลฟ์และขายเสื้อยืดไหมคะแล้วมันเหมือนเรามีคนแกล้งอะ เรามีคนขัด ความเจริญเยอะ คืออยากจะบอกว่าดังด้านนี้เนี่ยไม่ได้มีคนรัก 100% มันก็จะมีคนเกลียดอย่าง FC ที่เข้ามาติดตามเนี่ยอย่างเช่น270คนเนี่ยคนรักเราอาจจะ100คนนอกนั้น100กว่าคนเนี่ยอาจจะเป็นคนที่แบบเป็นศัตรูหรืออีก60กว่าคนเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าเฉยๆอะไรประมาณนี้อะค่ะ ก็นั่นแหละทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือจับกลุ่มออนไลน์ให้ถูกฝนประกาศปิดกางเกงในไปก็ประมาณปีที่แล้วก็คือเลิกขายนะคะถ้าจะขายจริงๆยอมรับว่าจะขายตอนร้อนเงิน นะคะมันคือจุดยืนของตัวเองค่ะฝนเป็นประเภทที่แบบฝนเชื่อว่ามันชีวิตมันมีขึ้นมีลงแต่ถ้าเราขึ้นแล้วเนี่ยเราอย่ากลับไปลงเหมือนเดิม คำว่าอย่ากลับไปลงเหมือนเดิมนี่คือสมมุติเรารวมเงินไว้แล้วเนี่ยเราต้องใช้อย่างประหยัด เพราะถ้าเราใช้ฟุ่มเฟือยใช้จ่ายที่มันไม่จำเป็นไปหลงระเริงกับการสวยทำนู่นทำนี่ในโลกออนไลน์เนี่ยสมัยนี้มันมีสิ่งยั่วยุเยอะมาก ใครๆก็อยากจะมีโปรไฟล์ที่ดีต้องไปทำนู่นทำนี่ ใส่นู่นนี่นั่นเพื่ออวดเพื่อโชว์เพื่อสร้างโปรไฟล์บางคนคิดว่าการมีโลกออนไลน์เนี่ยต้องใช้ชีวิตที่ดีกินหรูอยู่แพงต้องทำให้มันดูมีค่าแล้วดึงดูดคนรวยเข้ามา อยากจะบอกว่าผิด นะคะ การดึงดูดคนดีเข้ามาหรือคนรวยเข้ามาเนี่ย มันอยู่กับวิธีการคิด